ไทย Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้ สวัสดีครับ For You Statistic นะครับ วันนี้เราจะมากันในเรื่อง MANOVA นะครับ ขอใช้พื้นที่ของบล็อกที่เคยเขียนไว้นะครับ สามารถไปตามในที่ รายละเอียดในบล็อกได้เลยนะครับ โอเค เราจะมาพูดกันใน สี่ ประเด็นหลักของ MANOVA นะครับ เราจะพูดเรื่องเงื่อนไขก่อน แล้วก็ข้อตกลง คำสั่ง แล้วก็การอ่านผลนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการสรุปนะครับ มาประเด็นแรกกันเลยครับ เงื่อนไขของตัวแปรในการวิเคราะห์ MANOVA เนี่ย เอาแบบสั้นๆง่ายๆนะ ก็คือว่า ตัวแปรตามจะต้องมี สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวแปร continuous นะครับ และที่สำคัญคือต้องมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งตรงเนี้ยจะไปอยู่ในประเด็นที่สอง ก็คือเรื่องของข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวแปรต้นนะครับ เป็น choice เป็นหลักนะ เอาว่าเป็น choice เป็นหลัก ให้มองง่ายๆว่า MANOVA คือ Advanced ของ ANOVA ANOVA เนี่ยหลักๆเราจะมองตัวแปรตามแค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวแปรต้นอาจจะมี หนึ่ง ตัว สอง ตัวก็ได้ ถ้า หนึ่ง ตัวก็คือ one way ANOVA สอง ตัวก็คือ two way ANOVA ใช่ไหมแต่ว่าตัวแปรตามจะมีแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวแปรตามมี สอง ตัว เราจะไปใช้เป็น MANOVA ก็เลยบอกว่า MANOVA เป็นขั้นสูงหรือ Advanced ของ ANOVA นั่นเองนะครับ โอเค นี้ ในประเด็นต่อมาตัวข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ ที่พูดเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าตัวแปรตาม สอง ตัวจะต้องสัมพันธ์กัน ก็คือตัวแปรตามที่เป็น continuous เนี่ยที่เป็นตัวเลข สอง ตัวเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กัน เพราะถ้าเกิดว่าไม่สัมพันธ์กัน นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ MANOVA ก็ได้ นึกออกไหมสมมติว่าเรามีตัวแปรต้นหนึ่งตัวเป็น choice นะครับ ตัวแปรตาม สอง ตัวเป็นตัวเลขนะ เป็น continuous เป็นตัวเลข แล้วถ้าตัวแปรตาม สอง ตัวเนี้ยมันไม่สัมพันธ์กันอ่ะ แปลว่าเราก็ ต่างคนต่างวิเคราะห์กัน หนึ่ง ตัวสิถูกไหม อ่ะอย่างตัวอย่างในในบล็อกนี้นะครับ บอกว่าตัวแปร ต้นเนี่ยคือ เครื่องล้างไต นะครับ แล้วก็ชนิดของยาอ่ะก็คือมีสอง choice กับสอง choice เป็นสอง สองตัวแปร ก็คือจะเอามา cross กันนะครับ ทีนี้ตัวแปรตามก็คือค่า ค่าเลือดนะครับ ทีนี้แล้วยังไงต่อ ถ้าเกิดว่าสมมุติมัน มันไม่สัมพันธ์กันอ่ะ แล้วเราจะ ไปใช้ MANOVA ทำไม เราก็ใช้ ANOVA ได้เลย ดังนั้นตรงนี้สำคัญ ตัวแปรตาม สอง ตัวเนี่ยจึงกลายเป็นข้อตกลงเบื้องต้นของ MANOVA นะครับ และอีกข้อตกลงเบื้องต้นหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความแปรปรวนในแต่ละ choice ที่ตัวแปรตามไปมีผลเนี่ย เช่นถ้าเกิดตัวแปรต้นมีสอง choice หรือสาม choice ก็ตาม ดังนั้นความแปรปรวนในแต่ละ choice เนี่ยต้องเท่ากัน ตรงนี้เราใช้เรียกว่า box M เป็นตัวทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะมีอธิบายไปนิดนึงนะครับ โอเค ต่อมาประเด็นที่สาม คำสั่งในการวิเคราะห์ MANOVA นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างจากเว็บ เว็บนี้นะ อ่านชื่อยากมากเลยอะ statistic dot laird laird นะ L A E R D com นะครับอ่ะเชื่อว่าหลายคนที่เกิดเคยหาข้อมูลเนี่ยน่าจะคุ้นๆกับเว็บนี้บ้างนะครับ เว็บนี้เขาก็แนะนำว่าโอเควิธีการนะเราไปที่ analyze แล้วก็ general linear model หรือว่า จี แอล เอ็ม นะครับ จากนั้นไปที่ multivariate นะครับ ต่อมาเราเลือกตัวแปรตามนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างของเขาเนี่ยตัวแปรตามคือคะแนนภาษาอังกฤษกับคะแนนคณิตศาสตร์ โดยที่มีโรงเรียนประเภทของโรงเรียนเป็นตัวแปรต้น ประเภทของโรงเรียนเนี่ยมีสาม choice นะครับ แล้วก็ตัวคะแนนคณิตศาสตร์ก็คือก็คือเป็นคะแนนเลยคะแนนคณิตศาสตร์กับคะแนนภาษาอังกฤษจำได้ไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรบอกว่าตัวแปรตามมีสองตัวนะเข้าเข้าข่ายใช้ MANOVA ได้แล้ว แต่เรามาดูซิว่ามันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า ต้องให้ตัวแปรสองตัวเนี้มีความสัมพันธ์กันด้วย ถ้าตัวแปรตามสองตัวนี้ไม่สัมพันธ์กันก็ไม่ต้องใช้ MANOVA ไปใช้ ANOVA ธรรมดาได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมาคำสั่งในตัวอย่างเนี่ยเขาแนะนำต่อว่าให้ไปคลิกที่ Option แล้วก็เลือก Descriptive กับ Estimate of Effect Size แต่ทีนี้เนี่ยเราขอเพิ่มอีก สอง จุดนะครับ ก็คือ Residual เอส เอส ซี พี แล้วก็ตัว Homogeneity Test นี่สองตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Residual of เอส เอส ซี พี เนี่ยจะทดสอบว่าตัวแปรตามมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า ส่วน Homogeneity Test เนี่ยเป็นทดสอบเรื่อง Box M นะครับ เพื่อดูว่าความแปรปรวนในแต่ละตัวแปรต้น ก็คือในแต่ละ choice เนี่ยมีความเท่ากันหรือไม่นะครับนี้โอเค ต่อมาในส่วนที่ สี่ การอ่านผลแล้วก็หรือว่าการอ่านผลกับแปลผลนะครับ interpret นะครับ จะปรากฏตารางแรกก่อนนะ ชื่อตารางว่า multivariate นะครับปุ๊บตัวตาราง multivariate เนี่ยจะมีช่อง intercept กับ school ใช่ไหม เราก็ดูที่ school เลย อันนี้คือหลักเลยนะ ไม่ว่าใช้ตัวแปรต้นใช้ชื่ออะไรก็คือไปดูที่ตัวแปรต้นนู้นเลย แล้วก็จะมีสี่ตัวเลือกที่เป็นสี่บรรทัดเนี่ยใช้อะไรดี แนะนำว่าใช้เป็น Wilks lambda ก็คือในหนังสือจะบอกว่า Wilks lambda เป็นเหมือนมาตรฐานอะคือแบบ basic ที่ถ้าไม่มีข้อมูลแปลกๆอะไรเงี้ยก็คือใช้ Wilks lambda ได้เลย แล้วก็วิธีการก็คือมาดูที่ตัวช่อง sig นะครับ ตรงนี้อย่างตัวอย่างได้ได้ค่า sig ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น้อยกว่าจุดศูนย์ห้า ก็แปลว่ามีนัยสำคัญใช่ไหม ตรงนี้หมายความว่าโดยภาพรวม school ก็คือโรงเรียนทั้ง สาม ประเภท มีผลต่อคะแนนภาษาอังกฤษและคะแนนคณิตศาสตร์ เรารู้แค่นี้นะ อันนี้คือ multivariate test เรารู้แค่นี้นะครับ ต่อมา เราก็มาจะมาดูต่อในตารางที่สองนะครับตารางนี้ชื่อว่า Test of Between Subject Effect หรือเราเรียกว่า Univariate ก็คือเป็นตารางย่อยรายตัว เราจะมาดูที่ช่องที่เขาทำสีแดงไว้เห็นไหม School มีผลต่อ English ไหม School มีผลต่อ Math ไหมนะครับ เมื่อมาดูที่ช่อง sig เนี่ยปรากฏว่าทั้ง English แล้วก็ Math เนี่ยมีค่า sig ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าเฮ้ยโอเคมัน sig นะ นั่นหมายความว่าทั้ง School แล้วก็ Math เนี่ย sig ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยของเขาไม่ได้มีผลของ เอส เอส ซี พี กับตัว Homogeneity ก็คือตัว Box M เนี่ยก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้ให้นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนะเวลาเราทำเนี่ยจะปรากฏไว้เลย เราต้องไปดูตรงนั้นก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมผมขอพูดเล่าง่ายๆแล้วกันคือตัว เอส เอส ซี พี เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าสัมพันธ์กันหรือไม่ ดังนั้นต้อง sig นะ ดังนั้นต้องสัมพันธ์กันนะครับ ส่วน Box M เนี่ยกระจายเท่ากันหรือไม่ ต้องการไม่ไม่ sig นะเพื่อให้มันกระจายเท่ากันใช่ไหมครับ หลักการประมาณนี้ คล้ายๆกับการทดสอบ normality เลยนะครับโอเคแล้วก็ตารางต่อมา ถ้ามีสาม choice เห็นไหม School A B C ถ้ามีสาม choice เนี่ยเราทดสอบ multi multiple comparison ได้นะครับ ตรงนี้ default จะเป็นตะกี้ในตัวตัวอย่างนะครับ เราสามารถเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Bonferroni ก็ได้นะครับอ่ะวิธีการก็คล้ายๆดูใน ANOVA ก็ดูว่าดูซิในฝั่งภาษาอังกฤษเนี่ยหรือว่า English เนี่ย School A B C เนี่ย School ไหนแตกต่างกันบ้าง ก็ปรากฏว่า School A กับ B ต่างกัน แล้วก็ School A กับ C ต่างกันใช่ไหมส่วนตรงนี้คืออันเดียวกันเนาะ B กับ C แล้วก็ C A คือตัวเดียวกันอ้าวแล้วคะแนนคณิตศาสตร์ล่ะ ก็พบว่า School A กับ School C ต่างกัน แล้วก็ B กับ C ต่างกัน หรือถ้าจะดูตรงนี้ตัวที่สามก็เช่นเดียวกันว่า C ต่างจาก A และ B นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีกราฟให้ดูด้วยนะ ตัวกราฟเนี่ยบ่งบอกอะไร เห็นกราฟกราฟนี้เป็นกราฟของภาษาอังกฤษนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าเห็นไหมว่าคะแนนภาษาอังกฤษของ School A เนี่ยสูงมากเลย แต่ B กับ C เนี่ยใกล้ๆกัน แสดงว่า A เนี่ยต่างจาก B และ C มากนะครับ และอีกอันหนึ่งล่ะ อันนี้เป็นของคณิตศาสตร์หรือ Math นะครับ School A ก็เหมือนกันก็สูง แต่ว่า B รองลงมา แล้วก็ C น้อยที่สุด A กับ B ก็มีความใกล้กัน แต่ยังต่างกันจาก C เหมือนเดิมนะครับ อย่างเงี้ยเราก็พอมองได้ว่าเออ School C เนี่ยค่อนข้างมีคะแนนน้อย และ School A ก็ค่อนข้างมีคะแนนสูงมาก ก็ลองไปว่ากันดูว่า School A เป็นประเภทไหน School C เป็นประเภทไหนนะครับ โอเค สุดท้ายโดยสรุปนะ ก็คือว่าหลักๆเลยตัวแปรตามเนี่ยจะต้องมี สอง ตัว เป็นตัวเลขและต้องสัมพันธ์กัน ถ้าไม่สัมพันธ์กันย้อนกลับไปใช้ ANOVA ธรรมดา แค่นี้เองจบ แล้วก็ทดสอบตัว Box M ด้วย ก็คือดูว่าความแตกต่าง ความแปรปรวนของแต่ละ choice เนี่ยแตกต่างกันหรือไม่นะครับประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับ ขอขายของนิดนึงนะ ก็คือถ้ามีปัญหาเรื่องสถิติ มีปัญหาเรื่องการใช้โปรแกรมนะครับ อยากปรึกษา อยากหาคนช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ หรือเป็นโค้ชก็ได้นะครับ เราจะสอนจับมือทำเลย ให้ทุกคนทำเป็นได้เลย แล้วก็งานจบนะครับ ขอเสนอตัวคอร์สนี้นะครับ ก็คือ Stat Coaching นะครับ เรามีเวลาให้ถึง สี่ ชั่วโมง แบ่งชั่วโมงได้ อาจจะเป็น สอง สอง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ก็ได้ แบ่งเรียน สอง วัน สอง ครั้งได้เลยนะครับ มีเวลาให้ สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะสอนเต็มที่เลย ไม่ว่าจะปรึกษาหรือว่าจะดูงานของงานจริงเลยได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Stat Coaching ก็คือออกมาเพื่อสำหรับคนที่มีปัญหาการเวลาทำวิจัยจริงๆอ่ะตัวนี้ช่วยได้มากเลยนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็ฝากช่องทางต่างๆของ Smart Research Thai ไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะในช่องนี้นะครับ มี Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เราทำของ TikTok แล้วนะครับ แต่ TikTok เนี่ยจะเป็นสั้นๆนะ ประมาณ หนึ่ง นาทีหรือว่านาทีครึ่งนะครับ ถ้าดูเต็มๆก็มาดูในช่อง YouTube ได้ แล้วก็ยังมีบล็อกต่างๆ เอาไปอ่านข้อมูลได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ